ราดหน้าแบบนี้ขายดีสุดๆครับ เพื่อนๆลองทำดู และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีที่สุดที่ครัวเตยหอมนะครับ วัตถุดิบมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย อันดับแรกหมูหมักนุ่มๆ ผมให้ 60 กรัม เส้นใหญ่ 100 กรัมครับ ไข่ไก่ 1 ฟอง แล้วก็คะน้าตามชอบ อันดับต่อไปผมจะเอาไข่แล้วก็เส้นใหญ่มาผสมให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเจียว หลังจากที่เราผสมทั้งสองอย่างเข้ากันดีแล้วเปิดไฟตั้งกระทะได้เลย ใส่น้ำมันลงไปสักประมาณ1/4ถ้วยครับ หลังจากนั้นก็ใส่เส้นและไข่ของเราลงไปเจียวได้เลย ถ้าเพื่อนๆอยากได้เส้นที่กรอบนอกนุ่มในก็ให้ทำเส้นหนาๆแบบผมนี่ได้เลยครับ แต่ถ้าท่านใดที่ชอบเส้นแบบกรอบๆเลยก็ทำให้เส้นบางๆ แล้วเส้นจะกรอบทั้งด้านนอกและด้านในเลยครับ ปกติแล้วเมนูราดหน้าธรรมดาผมก็ขายในราคาจานละ 30 บาท ทั้งใส่จานและใส่ถุงก็ราคาเท่ากันนะครับ แต่จานนี้พิเศษหน่อยเพิ่มไข่1ฟอง ผมขายจานละ 40 บาท เพื่อนๆคิดว่าถูกไปหรือแพงไป คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย หลังจากที่เส้นของเราแห้งได้ที่กรอบได้ที่ผมก็จะพอแค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปตัดอีกทีนึง เป็นอันว่าเรียบร้อยครับสำหรับในส่วนของเส้นเดี๋ยวเราจะไปตัดทีหลัง ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆก็เปิดไฟตั้งกระทะใบเดิมนี่แหละครับ ใส่น้ำมันลงไปสัก 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยกระเทียมสับ แล้วก็เต้าเจี้ยวอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ ผัดจนมีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่หมูที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลย ผัดให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็ตามด้วยคะน้าที่เราเตรียมไว้ ในส่วนของการทำน้ำราดหน้านั้นถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลยนะครับ บางคนก็ใส่น้ำซุปลงไปเลย แล้วก็ไปเพิ่มเต้าเจี้ยวที่หลัง ในส่วนของผมนั้นถนัดแบบนี้ก็ทำแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะแบบไหนก็ขอให้น้ำราดหน้าของเรานวลนัวและน่าทานก็พอ ในขณะที่เรารอผักและหมูของเราสุกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดเส้นรอได้เลย และจัดใส่จานให้เรียบร้อย เป็นอันว่าเรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนการเตรียมเส้น เดี๋ยวเราจะไปปรุงน้ำราดหน้ากัน ในส่วนของน้ำปรุงรสนั้นผมจะใส่แค่ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ ซีอิ๊วขาวไม่ต้องเยอะเอาสัก1ช้อนโต๊ะก็พอ แล้วแต่น้ำซุปของเรานะครับ ถ้ามีมากก็ใส่มากหน่อย แล้วก็น้ำตาลปี๊บสักปลายช้อน สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบผงนัวก็เอาที่สะดวกได้เลยนะครับ ไม่ว่ากัน เพื่อนๆอย่าลืมเตรียมแป้งมันผสมน้ำไว้สัก2ช้อนโต๊ะนะครับ ขอแบบข้นๆ แล้วก็ทยอยใส่เรื่อยๆครับ งวดเมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้นได้เลย ปกติแล้วที่ร้านก็จะใช้แป้งมันนี่แหละครับ สะดวกดี เพราะว่าเราเอาไว้หมักหมูด้วย ส่วนแป้งเท้ายายม่อมและแป้งมันแห้งฮ่องกงนั้นก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่น้ำราดหน้าเรางวดได้ที่ก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลย หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าราดหน้าจานนี้จะถูกใจคุณลูกค้าครับ และก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม